โลกใบนี้อะไรที่ทำออกมาเพื่อขายมันต้องขายได้ครูให้หลักคิดง่ายๆเลยคุณเช็คกับตัวเองแบบนี้นะหนึ่งสิ่งที่คุณขายคุณได้ประโยชน์จากการขายนั้นไหมได้เงินได้กำไรชีวิตคุณดีขึ้นมันได้ประโยชน์จากคุณติ๊กถูกเลยยังไงมันต้องขายได้อย่างที่สองสิ่งที่คุณขายมันให้ประโยชน์กับผู้อื่นหรือเปล่าลูกค้าเขาได้ประโยชน์จากคุณไหมสินค้าคุณมันแก้ปัญหาให้กับคนที่จ่ายเงินซื้อไปไหมถ้ามันแก้ปัญหาให้กับคนได้ยังไงมันก็ติ๊กถูกขายได้อย่างที่สามสิ่งที่คุณขายคุณเอาไปช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นหรือเปล่าเลี้ยงดูพ่อแม่ทำบุญบริจาคช่วยเหลือคนลำบากยากจนเอาไปสร้างวัดสร้างโรงเรียนช่วยเหลือสังคมถ้าเกิดว่ามันช่วยแบบนั้นด้วยติ๊กถูกเลยยังไงมันก็ต้องขายได้หลังจากนี้เป็นต้นไปไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะขายไม่ได้ตอบคำถามสามข้อนี้ให้ได้แล้วพูดเลยว่าทำไมคนอย่างฉันจะขายไม่ได้วะในเมื่อมันให้ประโยชน์กับฉันกับคนอื่นและกับสังคมขนาดนี้ยังไงฉันก็ขายได้และของที่ทำมาเพื่อขายมันต้องขายได้สิคะคิดแบบนี้ไม่ต้องคิดลบและเชื่อมั่นและเชื่อใจลุยค่ะทำต่อ